นี่ครับ เอาพระมาส่อง ส่องพระก่อนนอนอีกแล้ว <laughs> เนี่ย พระขุนแผนครับ ขุนแผนอ่ะ ทรงพลใหญ่ องค์นี้ยังมีขี้กุ ขี้กุเต็มเลยฮะ จะเป็นดินนะฮะ ดินตับติด ไม่ใช่ตับติด ติดตามเนื้อพระองค์พระครับ พระขุนแผนทรงพลใหญ่บ้านกร่าง ถ้านั่งขัดสมาธินี่จะเป็นทรงพลใหญ่ครับ เขาบอกว่าเป็นพระที่สมเด็จพระนเรศวรสร้างนะ พิมพ์ขัดสมาธิในซุ้มเรือนแก้ว สมชื่อ สมชื่อพิมพ์ทรงพลใหญ่ บ้านกร่างนี่ จะมีหลายพิมพ์นะ จะมีหน้าเทวดา พายคู่ พายคู่ ก็จะมีหน้ายักษ์ แล้วก็มีซุ้มเถาวัลย์ แล้วก็อะไรอ่ะ หลายพิมพ์อ่ะ หลายพิมพ์ บ้านกร่างจะมีพระอีก แตกแยกไปอีกนะ หลายพิมพ์ฮะ แล้วก็ไม่ได้อยู่กุเดียวนะ ไม่ได้อยู่กุเดียว คือจะอยู่เป็นที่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 ฮะ ในจังหวัดฮะ จะอยู่ แล้วก็แต่ละกุแต่อะไรเนี่ย กุหนึ่งก็จะเนื้อหนึ่ง กุหนึ่งก็จะเนื้อหนึ่ง กุหนึ่งก็จะดินหนึ่ง คือถ้าพิมพ์เนี้ย ถ้าพิมพ์เนี้ยก็จะเป็นดินของเขา ดินของหลวงปู่ จะเป็นดินเฉพาะรุ่นนี้ครับ ถ้าไปรุ่นอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นดินของเขา ดินอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ ผมก็พูดไม่ถูกนะ ผมเก็บไว้หลายองค์เลยฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายรูปลงให้ดูฮะ เอามาส่องก่อนนอนครับ ส่องก่อนนอน ไหว้พระสวดมนต์เสร็จก็ส่องพระครับ แล้วค่อยนอนต่อ <laughs> ชีวิตประจำวันผมฮะ